หลายคนชื่นชอบกับเรื่องของสีเสื้อประจำวันและสีเสื้อที่ถูกโฉลกตามวันเกิดซึ่งสีเสื้อมงคลเหล่านี้คอ คุณสามารถนำไปใช้ได้กับการเลือกเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย ข้าวของเครื่องใช้ประจำวันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเครื่องประดับรองเท้าเป็นต้น นอกจากนี้เพื่อเป็นการเสริมดวงเพิ่มความเฮงอย่างสมบูรณ์แบบ ในเมื่อเราทราบถึงสีที่เป็นสีประจำวันถูกโฉลกกับตัวเองแล้ว ก็ควรจะต้องหลีกเลี่ยงสีที่เป็นอัปมงคลกับตัวเองด้วยเช่นกัน มาดูกันสิว่าสีไหนจะเป็นมงคลถูกโฉลกและไม่ถูกโฉลกกับตัวคุณบ้าง ในหนึ่งสัปดาห์จะประกอบด้วยวันทั้งเจ็ด ซึ่งในแต่ละวันนั้นก็จะมีสีประจำวันอย่างที่เราเรา เคยท่องกันเมื่อตอนสมัยเด็กๆอย่างวันอาทิตย์สีแดงวันจันทร์สีเหลืองวันอังคารสีชมพูอะไรประมาณนี้ เคยสงสัยกันบ้างหรือเปล่าว่าสีเหล่านี้มีที่มาหรือกำหนดได้จากอะไรบ้าง ชื่อของวันทั้งเจ็ดโดยแต่ละอารยธรรมก็มีที่มาของชื่อร่วมกัน คล้ายกันคือ มาจากชื่อของดวงดาวบนท้องฟ้าที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ได้แก่ดาวอังคารดาวพุธดาวศุกร์ ดาวพฤหัสและดาวเสาร์เมื่อรวมเข้ากับดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ก็จะได้เป็นดาวทั้งเจ็ดที่คนโบราณเข้าใจว่าเป็นบริวารของโลก ส่วนเรื่องของสีประจำวันนั้น ชาวไทยได้รับคติความเชื่อส่วนใหญ่มาจากฮินดู ซึ่งเชื่อกันว่าในแต่ละวันจะมีเทวดาประจำวัน เรียกว่า เทวดานพเคราะห์ประจำอยู่อีกทั้งยังมีที่มาของการเกิดสีประจำวันที่แตกต่างกันตามความเชื่อ ซึ่งเล่าสืบต่อกันมา สีเสื้อประจำวันของแต่ละวัน วันอาทิตย์พระอิศวรได้ร่ายพระเวทให้ราชสีห์หกตัวป่นเป็นผงจากนั้นจึงห่อด้วยผ้าสีแดง ประพรมด้วยน้ำอมฤตจึงบังเกิดเป็นพระอาทิตย์มีกายสีแดง วันจันทร์พระอิศวรได้ร่ายพระเวทให้นางฟ้าสิบห้านางกลายเป็นผงละเอียดจากนั้นจึงห่อด้วยผ้าสีเหลืองอ่อน ประพรมด้วยน้ำอมฤตจึงบังเกิดเป็นพระจันทร์มีกายสีเหลืองนวล วันอังคารพระอิศวรได้ร่ายพระเวทให้กระบือควายแปดตัวกลายเป็นผงจากนั้นห่อด้วยผ้าสีแดงหลัว ประพรมด้วยน้ำอมฤตจึงบังเกิดเป็นพระอังคารมีกายเป็นสีแก้วเพทายซึ่งมีสีชมพู วันพุธพระอิศวรได้ร่ายพระเวทให้พญาคชสารพญาช้างสิบเจ็ดเชือกกลายเป็นผงจากนั้นห่อด้วยผ้าสีเขียวใบไม้ ประพรมด้วยน้ำอมฤตจึงบังเกิดเป็นพระพุธมีกายเป็นสีแก้วมรกตซึ่งมีสีเขียว วันพฤหัสบดีพระอิศวรได้ร่ายพระเวทให้พระฤาษีสิบเก้าตนกลายเป็นผงจากนั้นห่อด้วยผ้าสีแสดประพรมด้วยน้ำอมฤต จึงบังเกิดเป็นพระพฤหัสบดีมีกายเป็นสีแสด วันศุกร์พระอิศวรได้ร่ายพระเวทให้พระโควัวยี่สิบเอ็ดตัวกลายเป็นผงจากนั้นห่อด้วยผ้าสีน้ำเงิน ประพรมด้วยน้ำอมฤตจึงบังเกิดเป็นพระศุกร์มีกายเป็นสีคราม วันเสาร์พระอิศวรได้ร่ายพระเวทให้เสือสิบตัวกลายเป็นผงจากนั้นห่อด้วยผ้าสีดำหลัวประพรมด้วยน้ำอมฤต จึงบังเกิดเป็นพระเสาร์สีกายสีดำหลัวหรือสีม่วง วันพุธกลางคืนพระราหูพระอิศวรผู้เป็นเจ้าสร้างพระราหูขึ้นโดยใช้ศีรษะผีขโมดสิบสองตัวมาป่นลง แล้วประพรมด้วยน้ำอมฤตจึงบังเกิดเป็นพระราหูสีกายสีดำนิล สีเสื้อสีมงคลประจำวัน คนเกิดวันอาทิตย์ สีประจำวันมงคล ได้แก่สีเขียวสดสีเขียวแก่สีขาวสีชมพู คนเกิดวันจันทร์ สีประจำวันมงคล ได้แก่สีเขียวสดสีม่วงอ่อนสีม่วง คนเกิดวันอังคาร สีประจำวันมงคล ได้แก่สีม่วงสีแดงสีแสด คนเกิดวันพุธ สีประจำวันมงคล ได้แก่สีเขียวสีเหลืองอ่อนสีเหลืองแก่ คนเกิดวันพฤหัสบดี สีประจำวันมงคล ได้แก่สีน้ำเงินสีฟ้าสีเขียวสดสีแดง คนเกิดวันศุกร์ สีประจำวันมงคล ได้แก่สีเหลืองสีชมพูอ่อนสีแสด คนเกิดวันเสาร์ สีประจำวันมงคล ได้แก่สีเขียวเข้มสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินสีฟ้าสีชมพูสีน้ำตาล คนเกิดวันพุธกลางคืน สีประจำวันมงคล ได้แก่สีดำสีแดงสีน้ำตาลเข้ม สีเสื้อสีอัปมงคลประจำวัน คนเกิดวันอาทิตย์ สีอัปมงคล ได้แก่สีฟ้าสีน้ำเงิน คนเกิดวันจันทร์ สีอัปมงคล ได้แก่สีแดง คนเกิดวันอังคาร สีอัปมงคล ได้แก่สีเหลืองสีขาว คนเกิดวันพุธ สีอัปมงคล ได้แก่สีชมพู คนเกิดวันพฤหัสบดี สีอัปมงคล ได้แก่สีม่วงอ่อนสีม่วงแก่ คนเกิดวันศุกร์ สีอัปมงคล ได้แก่สีเขียวแก่ คนเกิดวันเสาร์ สีอัปมงคล ได้แก่สีเขียวอ่อนสีเขียวสด คนเกิดวันพุธกลางคืน สีอัปมงคล ได้แก่สีส้ม สีรถกับสีประจำวันเกิด ขนาดว่าเสื้อผ้าก็ยังมีตารางสีที่ควรใส่ในแต่ละวันเพื่อช่วยเสริมสร้างบารมีและสิริมงคลในแต่ละวันเลย รถก็เช่นกันหากว่าเราเลือกสีที่เหมาะที่ควร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการดูความหมายของสีที่ตรงกับวันเกิดของผู้เป็นเจ้าของแล้ว ก็จะยิ่งช่วยเสริมให้ผู้ขับขี่นั้นมีบารมีปลอดภัยเผลอยังจะช่วยเรียกทรัพย์ให้เพิ่มอีกด้วยนะ มาดูกันดีกว่าว่ารถสีประจำวันไหนจะถูกโฉลกกับคุณมากที่สุด อ่าน หมอช้างแนะนำสีรถประจำวันเกิด สีรถคนเกิดวันจันทร์ สีบรอนซ์เงิน สีเหลืองอ่อน สีขาว สีภูมิบริวารส่งเสริมเรื่องบารมีมีผู้รับใช้มีผู้คอยช่วยเหลือ สีชมพูสีโอรส สีภูมิอายุส่งเสริมเรื่องมีอายุยืนร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัย สีเขียว สีภูมิเดชส่งเสริมเรื่องอำนาจอิทธิพลเป็นที่ยำเกรงของคนทั่วไปผู้คนรู้สึกเกรงใจ สีดำ สีม่วง สีภูมิสีส่งเสริมเรื่องสิ่งที่เป็นสิริมงคล โชคลาภต่างๆ สีเหลือง สีแสด สีทอง สีภูมิมูละส่งเสริมเรื่องทรัพย์สมบัติเงินทองผลประโยชน์มรดก สีเทา สีดำ